สวัสดีครับ พบกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับ พบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียนะครับ นี้เราอยู่กับเจ้า Gatorz Warhawk นะครับ ตัวแว่นสีขาวนะครับ แล้วก็โลโก้สีดำหน้าเลนส์สีฟ้าแบบนี้นะครับ เป็นเลนส์ Polarize เหมือนกันนะครับ มี OPZ เช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลิงก์อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นลิงก์มาให้ทุกท่านสามารถกดไปซื้อตามได้เลยนะครับ แว่นนี้สุภาพสตรีน่าจะชื่นชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่าวันนี้ใส่ Gatorz Warhawk แล้วจะยิงปืนแม่นขึ้นไหมนะครับ ตอนนี้เป้าพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวไปเริ่มยิงกันเลย
ยิงปืนแม่นไม่แม่น ไม่เกี่ยวกับกางเกง แว่น Gatorz ต่างหาก
โอเคครับ ทดสอบแว่น Gatorz Warhawk นะครับ สีขาว โลโก้สีดำ หน้าเลนส์สีฟ้านะครับ เป็นเลนส์ Polarize นะครับ มาดูว่าจะยิงปืนแม่นเหมือนเดิมไหมนะครับ เราจะทดสอบระยะประมาณ 10 หลานะครับผม พร้อมทดสอบความแม่นยำหลังจากใส่แว่นตานะครับ มาครับ ปึ๊บ พร้อม Roll ready นะครับ เริ่ม <laughs> โอเคนะครับ Gatorz Warhawk นะครับ